สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มีใครรอแม่หมอบลดูดวงไหมคะวันนี้นะคะ รอกันเช่นเดิมนะคะสำหรับน้องๆนะคะ FC นะคะที่ติดตามขอบพระคุณมากค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็ อยากทราบอะไรข้อมูลอะไรก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ จะตอบรันตอบทุกคำถามค่ะ วันนี้ก็จะเป็นเคสศึกษานะคะ ดูดวงน้องสุนิดหนึ่งเอ่ยชื่อนิดเดียวนะคะ ก็จะพูดถึงนะคะดวงน้องสุที่ดูไว้เมื่อวานนี้นะคะ ก็จะเป็นคนเกิดราศีเมษนะคะ เมษายนค่ะผ่านมาแล้ว น้องสุเกิดมาก็จะเป็นคนที่นะคะหน้าตาน่ารักตั้งแต่เด็กนะคะผิวพรรณดีหรือมีเสน่ห์อารมณ์ดีนะคะ จะเป็นที่รักใคร่นะคะ ดวงชะตาเกี่ยวข้องกับ เขาเรียกว่าเป็นคนธรรมะธรรมโมนะคะ เป็นคนธรรมะธรรมโมชอบทำบุญ เป็นคนใจบุญซะด้วยนะคะ ก็มีผู้ใหญ่เมตตารักนะคะ จะมีเกณฑ์นะคะได้เขาเรียกว่าอะไร ได้มรดกทรัพย์สินจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ก็ค่อนข้าง โอเคใช้ได้เลยนะคะ นะคะ การงานนะคะ การงานเนื่องจากว่าน้องสุขจะเป็นคนที่ ช่างเจรจานะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ บางคนก็อยู่ในลักษณะเหมือนคนพรีเซนต์งานนะคะ ในการบันเทิงนะคะ สามารถเป็นนักร้องหรือสายนี้ได้เลยนะคะ หรือเขาเรียกว่าอะไร สมัยนี้เขาเรียกว่าอะไรFC อะไรพวกนี้MC นะคะ ก็ได้เลย นอกจากนั้นก็ทำงานอื่นๆได้นะคะ คือจะค้าขายก็ได้นะคะ เนื่องจากว่าเป็นคนที่มนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะ อันนี้ นะคะ ดวงของน้องสุนะคะระมัดระวังอีกแล้วนะคะ ในเรื่องของคำพูดจานะคะ ในการพูดจาต่างๆ ให้ระมัดระวังคำพูดโดยเฉพาะช่วงที่ดวงเราตกในเดือนนั้นๆ ที่ได้บอกไปแล้วนะคะ จะ เป็นอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษนะคะ ในเดือนอื่นๆนะคะ หรือในปีอื่นๆ ก็ ไปตามสถานการณ์นะคะ น้องสุจะได้คู่ที่ ค่อนข้างที่จะรูปร่างไม่สูงใหญ่มากนักนะคะ ก็จะเป็นคนที่ เจ้าอารมณ์นิดนึงนะคะ หรือเป็นคนที่วิชาการมีระเบียบเป๊ะๆ ก็ใจเย็นๆกับเขานิดนึงนะคะ เนื่องจากบุคลิกของเขาเป็นอย่างนั้นเองนะคะ ข้อควรระวังนะคะ น้องสุก็ ระวังในเรื่องที่นะคะ จะมีเกณฑ์ขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะในบางเรื่องที่เราเข้าไปแจมนะคะโดยเฉพาะนะคะปีนี้ยังไม่มีอะไรมากค่ะแต่ปีหน้าก็ให้ระวังเรื่องนี้นะคะ ก็ระมัดระวังในคำพูดระมัดระวังในการทำร่วมกันนะคะคือ รักษาคำพูดไว้กันแล้วกันนะคะเอาน้อมถ่อมตนเข้าไว้เหมือนกิริยาที่น้องสุที่เคยเป็นมาอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็เป็นข้อระมัดระวังนะคะอันนี้ก็เป็นเคสไปนะคะ วันนี้จะพูดถึงนะคะคนเกิดราศีเมษนิดนึงนะคะก็จะทำนายคร่าวๆนะคะคนราศีเมษจะเป็นคนที่รักอิสระนะคะอิสระเป็นคนใจใหญ่เป็นคนที่มักจะเป็นคนออกคำสั่งนะคะการทำงานหรือการต่างๆเนี่ยนะมักจะเป็นคนออกคำสั่งหรือคนที่จะมาควบคุมก็ค่อนข้างยากๆนะคะเนื่องจากมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะโดยภาพรวมของคนเกิดราศีเมษนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะอาชีพที่เหมาะก็อาชีพที่เป็นก็จะเป็นพวก นักวิจารณ์วิเคราะห์นะคะนักออกแบบนะคะเป็นผู้ริเริ่มนะคะต้นคิดในลักษณะในเชิงผู้นำอยู่พอสมควรนะคะคนราศีเมษคนนี้เป็นคน จริงจังจริงใจพอสมควรนะคะ สำหรับเครื่องประดับสำหรับคนเกิดราศีเมษนะคะก็ จะเป็นกลุ่มพวกเพชรนะคะอย่างนี้แล้วมีหรือว่าคริสตัลมีความแวววาวนะคะจะเหมาะสมหรือมีส่วนผสมของคริสตัลอะไรพวกนี้นะคะ เพชรนะคะ อย่างนี้นะคะก็จะเหมาะสมนะคะวันนี้ก็ มีน้องถามมานะคะในเรื่องที่กำลังตัดสินใจนะคะ อันนี้จะได้หรือไม่นะคะก็ ในเรื่องที่กำลังทำอยู่ตัดสินใจนะคะ น้องที่ดูดวงนะคะด้วยไพ่24นะคะได้ถามมานะคะ น้องหยิบไพ่ใบนี้ขึ้นมานั่นหมายความว่าน้องกำลังอยู่ในช่วงที่กำลังได้รับการติดต่อนะคะสอบถามหรือตัวเอง มีใจที่อยากจะไปทำในสิ่งนี้แต่มีการลังเลนะคะในการติดต่อเข้ามาหรือเราติดต่อเข้าไปแต่มีการลังเลว่าจะไปหรือจะทำหรือไม่ทำดีนะคะอันนี้เป็นช่วงยืดหยุ่นในการตัดสินใจนะคะ อยู่ถ้าถามว่าไปก็ดีไหมรู้สึกว่าจะเป็น 50-50 นะกับที่เราทำอยู่นะคะก็ 50-50 ได้ไปก็ได้นะคะไม่ไปก็ได้นะคะไม่เป็นไร เสมอกันนะคะน้องอีกคนนะคะถามมาอีกนะคะในเรื่องของ ที่อยู่อาศัยนะคะเป็นยังไงหรือไม่นะคะก็ ไม่ได้เกริ่นอะไรมากมายบอกแค่ที่อยู่อาศัยเป็นยังไงหรือไม่นะคะน้องก็อธิษฐานแล้วก็หยิบอันนี้ขึ้นมานะคะ ที่อยู่อาศัยของน้องนะคะก็ถามเข้าไปว่าน้องอาศัยอยู่ใกล้น้ำไหมนะคะ น้องบอกว่าไม่ใกล้เลยนะคะ จริงๆดวงน้องก็เกี่ยวข้องกับน้ำนะคะเกี่ยวข้องกับ ที่ พูดหรือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวข้องกับทางน้ำนะคะก็เลยบอกน้องว่าอ๋ออันนี้นะคะในที่อยู่อาศัยนี้แม้ว่าจะไม่เกี่ยวข้องกับน้ำเนื่องจากดวงชะตาของตัวเองนะต้องเกี่ยวข้องกับน้ำนะคะด้วยเคสเหมือนท่านมาบอกว่านะคะควรจะทำอะไรเกี่ยวกับน้ำเพราะงั้นก็เลยบอกน้องว่าอ๋อถ้าไม่มีอะไรนะคะเกี่ยวกับน้องแล้วไม่ได้อยู่ใกล้น้ำน้องอาจจะทำนะคะเคล็ดลับอะไรขึ้นมาแม่หมอบนก็เลยแนะนำไปว่าจะทำเป็นน้ำพุก็ได้อ่างน้ำพุก็ได้เล็กๆก็ได้ตามความเหมาะสมของบ้านจะเล็กหรือใหญ่แต่ให้มีลักษณะน้ำหมุนเวียนไหลเวียนนะคะประดับบ้านนะคะ ให้นะคะจะไว้หน้าบ้านก็ได้เป็นการแนะนำเคล็ดลับเคล็ดลับเหมือนเคล็ดไม่ลับนะคะบอกกับน้องไปนะคะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ติดตามนะคะก็มีคำถามอะไรก็ติดตามแม่หมอบลดูดวงนะคะถามมาต่อไปกับนะคะช่อง Facebook หรือ YouTube ในชื่อบงกชรัตน์ โฉมสันเทียได้เลยนะคะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะ